ครับผมก็ขอสวัสดียามค่ำคืนสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็พามาชมอีกหนึ่งไม้มงคลที่ถือว่า เป็นไม้มงคลชั้นสูงหายาก แล้วก็ อาจจะมีหลายท่านเนี่ยกำลังเข้าใจผิดว่าเป็นว่านมหาโชคหรือว่าเป็นว่าน มหาลาภนะครับซึ่งเป็นไม้ตระกูลกวักเช่นเดียวกัน แต่จุดสังเกตที่เห็นเด่นชัดก็จะมีเรื่องของ ลายของใบนะครับ จะออกเป็น ริ้วสีเหลืองเป็นเส้นนะฮะแล้วก็ขอบใบเนี่ยครับ ก็จะเป็นคลื่น เนี่ยฮะ ปลายใบแหลมคล้ายกับ จะงอยของ นกนะครับจะงอยปากของนกเนี่ย เนี่ย ข้อสังเกตนะครับ ก็ว่ากันว่าเป็นอีกหนึ่งว่านที่ องค์รัชกาลที่ห้าพระองค์ทรง โปรดปรานนะครับพอพระทัยกับ ความสวยงามและความเป็นสิริมงคลนะครับเชื่อว่าเป็นสุดยอดของ กวัก หากนำกวักชนิดอื่นนะครับมาวางใกล้ก็จะเกิดการกลาย จนแยกไม่ออกว่า เป็นกวักชนิดใดนะครับ พามาชมลักษณะที่ชัดเจนยามค่ำคืน เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ได้ รับ การส่งมอบมาจากช่องผู้ใหญ่ใจดีนะครับน้าหน่อยจาก บ้านไร่วังพยอมนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดมาก และรู้สึกประทับใจ แล้วก็เป็นหนึ่งว่านที่น่าอนุรักษ์สะสมและก็ หายากมากๆนะครับผม ที่พาไปชมตรงนี้ก็อยากจะมาอัปเดตให้ชมว่า มีใบใหม่แตกขึ้นมาหนึ่งใบนะครับผม ก็ ดินที่ใช้ปลูกเลี้ยงจะเป็นดินดินร่วนปนทรายแล้วก็ต้องสามารถที่จะ ระบายน้ำได้ดีนะครับผม รดน้ำก็ไม่ต้องบ่อยนะครับ สามถึงสี่ วันครั้งก็ทำได้นะครับผม ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยก็ ลองดูที่ลักษณะของความชื้นนิดนึง ก็เป็นไม้ที่ชอบอยู่บริเวณร่มรำไรนะครับผม ก็เป็น กวักที่ถือว่ามีหัวลักษณะคล้ายกับ หอมหัวใหญ่นะครับมีหัวอยู่ใต้ดินแบบนี้ ก้านสีเขียวยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ก็มาลุ้น ว่า จะมีโชคมีลาภกับเขาหรือไม่จะมีดอกให้ชมในช่วงไหนนะตอนนี้ก็ได้ใบเพิ่มขึ้นมาถือว่า ประสบผลสำเร็จไปอีกหนึ่งระดับนะครับเพราะค่อนข้างลุ้นนะครับ ผมเองก็ไม่มีประสบการณ์ในการปลูกเลี้ยงไม้ชนิดนี้มาก่อน นะสำหรับ กวักพุทธเจ้าหลวงนะครับผม เป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่เชื่อว่า เป็น พุทธคุณด้านคุ้มครองป้องกัน เสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีนะครับเสริมความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นไม้มงคลชั้นสูงที่ องค์รัชกาลที่ห้าพระองค์ทรง โปรดปรานนะครับ สำหรับ กวักพุทธเจ้าหลวงนะครับ เนื่องจากว่าไม้ตระกูลกวักก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายนะครับ ลักษณะที่จะสังเกตได้ก็ ปลายใบนะครับเป็นคล้ายๆกับ จะงอยปากของนกตรงนี้ปลายใบแหลมแบบนี้นะครับพื้นใบเป็นสีเขียวนะฮะ แล้วก็ขอบใบจะเป็นคลื่นนะครับ เนี่ยขอบใบ ขอสังเกตหลักๆเลยฮะขอบใบจะเป็นคลื่นนะครับผม ครับก็พามาชมลักษณะไม้มงคล ยามค่ำคืนสำหรับกวักพุทธเจ้าหลวงนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ